เหมียวเหมียว เหมียวเหมียว เด็กวัด <laughs> ใครมารอตรงนี้ ดำหางกวัก ดำหางกวัก นี่ใครอีก นี่บุญส่ง บุญทอง นี่ใครเอ่ย น้องเงินขาว พิชิตชัย น้องเล็กเด็กน้อย สี่สหายมาละ สี่สหาย สี่สหายมารับกันแล้ว ออกมารับหลวงปู่กันแล้ว ออกมารับหลวงปู่กันแล้ว วันนี้มาบางเบาตา เนื่องจากว่า พี่ๆ พักผ่อนกันเนาะ ไปทำหมันมากันทั้งหมดหกเหมียวละ ทำหมันมาหกเหมียว ไม่ค่อยได้ออกมา อันนี้ลูกออกมานี่ไง นี่ไงว่าไม่ออก ออกมานี่ไง ใช่หรือเปล่า ใช่ นั่งนี่ก็มีอยู่ครับ น้องๆ ไก่ก็ลอยตรงนี้ครับ ครับ วันนี้มีเหมียวมาทำมาทั้งหมดหกเหมียวแล้ว หกเหมียวคือใครบ้าง มี วันก่อนนู้น เมตตาปราณี แล้วก็เมตตาปราณี และบุญ เมตตาปราณี <laughs> ชอบพกา แล้วเมื่อวานนั้น วันถัดมาก็ บุญชอบ ลายหางม้วน แล้วก็สมบุญ ตอนนี้ก็แข็งแรงกันดีครับ อยู่ข้างในนู้นนะ ไม่ค่อยออกมาแล้ว ไม่วิ่งแล้ว ให้เขาพักผ่อนก่อนครับ แล้วก็วันนี้ยังไม่ได้ไป หมอมีคิว ทำให้คนอื่นก่อนเนาะ เดี๋ยวหมอนัดอีกครั้งหนึ่งวันจันทร์ วันจันทร์ก็ค่อยไปเนาะ น้องๆ เหมียวไปทำหมันกันครับ ก็ไม่เป็นไร เหลือชุดนี้ อีกชุดหนึ่ง แล้วก็จะครบชุดแรกทั้งหมดเก้า ทั้งหมดเก้า แล้วก็มีของอีกสอง อันนั้นเดี๋ยวรอถัดไปอีกครั้งหนึ่งเนาะ เพราะว่าชุดแรก 11 เหมียวนะ 11 เหมียวจะไป อันนี้ได้หกอยู่ ได้หกยังขาดอยู่อีกห้า แล้วก็รอบสองนู้นอีกครั้งหนึ่งก็คงจะเป็นสัปดาห์ถัดไปนู้นนะครับ ซึ่งคุณโยมแจ้งมาแล้วว่าจะร่วมทำให้ รวบรวมปัจจัยมาทำให้ครบทุกเหมียวที่ยังไม่ได้ทำเนาะ พร้อมทั้งฉีดวัคซีนด้วย เพราะในช่วงนี้หน้าฝนแล้วก็จะกลัวว่าจะมีเหมียวจะเป็นหวัดเป็นไอเป็นโรคหัดโรคอะไรกันเนาะ จะทำวัคซีนให้ครบทุกเหมียวครับ ก็ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้า ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลาย ที่ทุกๆ ท่านให้ความรักความเมตตาต่อน้องๆ เหมียว ช่วยกันดูแลและสมทบปัจจัยมาร่วมกันสร้างความสุขให้กับน้องๆ เหมียว ขอความสุขทั้งหลายจงมีแด่ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ